สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะเก็บข้อสอบแนวมหิดลมาฝากกันสักหนึ่งข้อครับผมโอเคคลิปนี้จริงๆข้อสอบชุดนี้เอาไว้สอนน้องในคอร์สที่เรียนผ่านออนไลน์เนาะแต่ว่าเอามาแบ่งปันให้กับน้องๆใน YouTube เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดกันได้นิดนึงละกันโอเคมาดูกันครับข้อสิบเอ็ดอันนี้เป็นเนื้อหาของมอต้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าสอบเข้ามหิดลมหิดลก็คือสอบเข้ามสี่อ่ะไว้ง่าย อ่ะบอกว่าถ้า n เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามครับ ผลคูณ ของผลคูณของไอ้ก้อนนี้กับก้อนนี้ แล้วค่าของ n ตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่แสดงว่าเราก็ต้องไปหาอะไรออกมาก่อนเราต้องไปหา n ออกมาก่อนถูกป่ะอ่ะมาดูกันถ้าจะทำวิธีจริงๆวิธีเต็มๆมาแบบนี้มาแบบนี้มามาช่วยพี่เลย วิธีจริงๆวิธีเต็มๆก็ ห้า เอ็กซ์ ขอลอกมาให้เลยนะบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบแปดแบบนี้ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วย สิบ เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วยหกแบบนี้ อ่ะถ้าจะเราจะทำเต็มๆแล้วก็แจกกระจายเข้าไป แจกกระจายเข้าไปก็เป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามคูณก็ต้องคูณทุกตัวโอเคไหม ไล่ไปคูณทุกตัวเลยตัวแรกคูณทุกตัวตัวที่สองคูณทุกตัวตัวที่สามคูณทุกตัวตัวที่สี่คูณทุกตัวอ่ะไล่ไปครับตัวแรกก็จะได้เป็น สิบ เอ็กซ์ กำลัง หกถูกปะถัดไปตัวนี้คูณกับตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ เอ็กซ์ กำลังห้าถูกปะ ต่อไปครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามคูณกับลบ สิบ เอ็กซ์ ก็จะเป็นลบ ห้าสิบ เอ็กซ์ กำลังสี่ถูกไหมแล้วก็คูณกับตัวสุดท้ายก็เป็นบวกด้วย สามสิบ เอ็กซ์ กำลังสาม โอเคตัวแรก ห้า เอ็กซ์ กำลังสามคูณเรียบร้อยตัวถัดไปเราก็จะเอา สอง เอ็กซ์ กำลังสองคูณทุกตัวเหมือนกัน อ่ะถัดไปก็จะเป็นเท่าไหร่ครับบวกด้วย สี่ เอ็กซ์ กำลังห้า แล้วก็ลบด้วย แปด เอ็กซ์ กำลังสี่ แล้วก็ลบด้วย ยี่สิบ เอ็กซ์ กำลังสาม แล้วก็บวกด้วย สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองถูกปะ โอเคอ่ะ คูณเสร็จแล้วสองตัวเหลืออีกสองตัวครับก็เอาลบ เจ็ด เอ็กซ์ คูณเข้าไปก็เป็นลบด้วย สิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ลบลบเป็นบวกก็จะเป็นบวกด้วย ยี่สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสาม แล้วก็เท่าไหร่เนี่ยลบเจ็ดคูณเข้าไปอีกก็จะเป็น เดี๋ยวนะตาลาย เจ็ดสิบ เอ็กซ์ แหม เจ็ดสิบ เอ็กซ์ กำลังสองเยอะจัดเยอะจัดแล้วก็ลบด้วย สี่สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับคูณลบแปดเข้าไปก็จะเป็นลบ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสาม แล้วก็ลบลบเป็นบวกก็คือบวก สามสิบสอง x กำลังสอง แล้วก็ลบลบเป็นบวกก็คือบวก แปดสิบ x อ่า แล้วก็ลบด้วย สี่สิบแปด โอเค เขียนปะ อ่ะ แต่ว่าโจทย์ต้องการของอะไรครับ กำลังอะไร กำลังสาม อ่ะ เดี๋ยวพี่เบิร์ดขีดเส้นใต้ไว้นะ กำลังสามแบบนี้ กำลังสามคือตัวนี้ คือตัวนี้ คือตัวนี้ แล้วก็คือตัวนี้ เราก็จับมารวมกันเลยครับ สามสิบ ลบ ยี่สิบ ก็เหลือ สิบ ถูกไหม สิบ ไปลบกับ สิบหก ก็เหลือลบหก ยี่สิบแปด ลบไป หก ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ยี่สิบสอง ถูกปะ แสดงว่าถ้าคิดที่ x กำลังสามเนี่ย มันจะเป็น ยี่สิบสอง x กำลังสาม แบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เราก็จะได้ว่า อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะได้ n เท่ากับ ยี่สิบสอง ถูกไหม คือถ้าใครทำแบบนี้ต้องบอกว่าทำข้อสอบไม่ทันแน่นอน วิธีทำครับ เดี๋ยวพี่ให้ทริคก่อนที่จะไป step สุดท้ายแล้วกันนะ อ่ะ พี่ให้ trick ก่อน พี่เบิร์ด trick ครับ เฮ้ พี่เบิร์ด trick เราก็บอกว่า เฮ้ย ต้องการอะไร ต้องการ x กำลังสาม ต้องการ x กำลังสาม ก็คิดแค่ x กำลังสามสิ ดูตัวแรกครับ มัน x กำลังสามแล้วถูกปะ มันต้องไปคูณกับอะไรอ่ะ ถึงได้แค่ x กำลังสาม ก็ต้องไปคูณกับตัวที่มันไม่มีสัมประสิทธิ์ถูกปะ เพราะฉะนั้นคูณได้ตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็จะเป็น สามสิบ x กำลังสาม เนี่ย ออกมาแล้ว เห็นปะ ก็จะโผล่มาตัวแรกแล้วเห็นไหม โอเคปะ เออ ตัวถัดไปครับ สอง x กำลังสอง อ๋อ มี x กำลังสองแล้ว ก็ต้องไปคูณกับตัวที่มี x ตัวที่มี x ก็คือนี่ เห็นปะ ลบสิบ คูณกันตรงนี้ก็จะเป็นลบยี่สิบ x กำลังสาม เห็นไหม โอเคปะ ตัวถัดไปครับ อ๋อ มี เจ็ด x แสดงว่าต้องไปคูณกับ x กำลังสอง เนี่ย ลบสี่ x กำลังสอง ลบลบเป็นบวกก็จะเป็น ยี่สิบแปด x กำลังสาม เออ เร็วกว่าปะ ถัดไปครับสุดท้าย ลบแปด ไม่มีสัก x เลย ก็ต้องไปคูณกับ x กำลังสาม ก็จะเป็นลบสิบหก x กำลังสาม เออ มันต้องทำแบบนี้ มันต้องทำแบบนี้ โอเคไหม เออ แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ ยี่สิบสอง x กำลังสาม เห็นปะ สั้นกว่ากันเยอะเลย ตัวนี้คือ n เห็นปะ ชอบแบบไหนอะ ชอบแบบยาวหรือชอบแบบสั้น เออ ต้องชอบแบบสั้นๆนะ มันจะได้ทำข้อสอบทัน พอ n เป็น ยี่สิบสอง ครับ พี่ก็เอา ยี่สิบสอง เข้าไปแทน อ่า ยี่สิบสอง เข้าไปแทน ยี่สิบสอง บวกสี่ เป็น ยี่สิบหก แสดงว่า สอง กำลัง ยี่สิบหก แบบนี้ ลบด้วย เอา ยี่สิบสอง เข้าไปแทน ตัวนี้เป็น ยี่สิบสอง ตัวนี้เป็น หนึ่ง ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน ก็จะเป็น สอง กำลัง ยี่สิบสาม อืม โอเคไหม ตัวนี้เอา ยี่สิบสอง เข้าไปครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ยกกำลัง อ่า ยี่สิบสอง บวกสอง ก็เป็น ยี่สิบสี่ ถูกป่ะ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง ยี่สิบสี่ คูณด้วย สอง สี่ ก็คือ สอง กำลังสอง โอเคป่ะ บวกด้วยตรงนี้เป็น ยี่สิบสอง หารสอง ก็จะเป็น สิบเอ็ด เก็ตเนาะ อ่ะ เท่ากับครับเสร็จแล้ว เอ่อ ตัวนี้เราดึง สอง กำลัง ยี่สิบสาม ออกมา ตัวแรกก็เหลือสองกำลังสามถูกปะ แบบนี้ถูกไหม แล้วตัวหลังก็เหลือหนึ่งโอเค จริงๆต้องเป็นแปดลบหนึ่งเป็นเจ็ดไปเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เอาแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสองกำลังยี่สิบสาม ตัวนี้คูณกันฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันมันจะได้ยี่สิบหกถูกปะ เราก็แตกออกเป็น ยี่สิบสามกับสามแบบนี้ก็ได้ โอเคป่ะ ตัวนี้บวกสิบเอ็ด ยี่สิบสามกับยี่สิบสามก็เจ้ากันครับ ตัวนี้จะทำให้เราเหลือเท่าไหร่เนี่ยแปดลบหนึ่งก็คือเจ็ด เจ็ดส่วนแปดบวกด้วยสิบเอ็ดก็ตอบไปเถอะสิบเอ็ดเศษเจ็ดส่วนแปดก็จบครับแค่นี้ เคลียร์เนาะจบแล้ว โอเค อ่า อันนี้ใครจะ save ไปฝึกทำก็ได้นะ save ไปฝึกทำก็ได้ น่าสนใจดี อ่า โอเค เรียบร้อยข้อสอบมหิดล จริงๆทำจริงๆเนี่ย มันอาจจะต้องพิจารณาเรื่องมุมมองเนาะ ถ้าทำวิธีจริงอ่ะ ก็เชื่อว่าทำกันได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเราฝึกคิดเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า เฮ้ย มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม เราก็อาจจะเจอหนทางอะไรใหม่ๆก็ได้นั่นเอง โอเคเนาะ ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ที่เรารักได้เลยครับผม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ